อุปคุตปราบมาร หลวงปู่ปานวัดบางนมโค หลวงปู่โตพรหมรังสี หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงพ่อสายัน อัคควันโน และพ่อแม่ครูอาจารย์ ท้าวมหาพรหม ทุพทิพยวิมาน พระบรมมหาโพธิสัตว์ ผู้มากด้วยบารมี ตลอดจนพระฤาษีทั้ง 84,000 องค์ ได้เสด็จมา กระทำการอธิษฐานด้วยพระองค์เอง ด้วยเทอญ